สั่งว่างปะครับ
เห็นพวกกูตัดผมอยู่เหรอ
เอามาดิ ตัวนี้ เอาทรงอะไรเนี่ย
เอาล่องส่งครับ
แล้วเราจะเอารองทรงอะไร
ลองส่งไหมครับเอาล่องส่งครับ
ที่หมายถึงก็คือรองทรงแบบไหนสูงต่ำกลางหรืออะไร
เอา มึงบ่เข้าใจติยังว่าลองทรงบ่เคยตัดติห่วย
กูนี่ขึ้นเลยมึงถามมันดิมึงจะเอารองทรงอะไรกันแน่
คือที่เรามาตัดเนี่ยเราจะเอารองทรงสูงหรือรองทรงต่ำหรือรองทรงกลางที่เขาปวดหัวกันทั้งประเทศเนี่ยเพราะเราเนี่ยอย่างเงี้ย
เอา ลองทรงไงมึงบ่เคยตัดตี ลองทรงน่ะมึงเรียนโรงเรียนไหนมากูถามเนี่ย
ก็กูถามมึงอยู่สองคนเนี่ยว่ามึงจะเอารองทรงอะไร สูงต่ำกลางมึงเอากันไหน
มึงก็ตอบเขาไปสิมึงจะเอาแบบไหนอะช่างเขาเริ่มของขึ้นแล้วล่ะ
อ้าวก็บอกอยู่นี่เดี๋ยวว่าลองทรงมันสิมีลองทรงอหย่างอีกสู้บ่เข้าใจติเหรอ
มันก็มีรองทรงสูงต่ำกลางก็ถามกันอยู่เนี่ยว่าจะเอารองทรงแบบไหน
ก็กูสิเอาลองทรงไงมึงตัดได้บ่ล่ะมึงบ่ฮู้เรื่องติพวกยากแมงแท้
มึงรอกูแป๊บ เนี่ยถ้าขึ้นสูงไอ้ขึ้นขนาดเนี้ยมันคือรองทรงสูงหรือจะเอานักเรียนถ้าต่ำกันตรงนี้คือรองทรงกลางถ้าเตี้ยกว่านี้คือรองทรงต่ำ
นั่นละก็ลองทรงนั่นละลองทรงพอประมาณน่ะเบิ่งเอา
แม่ มึงมาพอประมาณอีกแล้วกูก็อธิบายเนี่ยมึงเอาสูงต่ำกลางมึงพอประมาณแล้วกูจะรู้ไหมนะมึงแค่พูดว่าสูงหรือต่ำแล้วคุยกับมันบ้างนี่
มันไม่มีอะไรมากหรอกมันมีอยู่แค่3อย่างแค่นั้นแหละรองทรงอ่ะเนี่ยอันเนี้ย
มึงล้างมือกูด้วยเดี๋ยวไปด้วย
เฮ้ยเฟิร์สมึงใจเย็นเฟิร์สไหนให้กูอธิบายพี่เดี๋ยวก่อนฟังอันเนี้ยต่ำอันเนี้ยกลางแล้วก็สูงมันมีอยู่แค่เนี้ยแหละรองทรงอ่ะแล้วจะเอารองทรงแบบไหน
เออเอาแบบที่ตัวว่านี่ละ
เอาทรงอะไร
ลองทรง
คือพี่เขาอธิบายให้มึงฟังเนี่ยพี่นะเรานะจะเอาหนึ่งคือข้างบนคือรองทรงสูงเลขสองคือรองทรงกลางเลขสามคือรองทรงต่ำคือพี่อ่ะจะเอาทรงอะไรที่เขาอธิบายนั่นน่ะผมจะได้ตัดให้พี่พี่ไม่เข้าใจนะพี่รู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่เข้าใจ
ก็เข้าใจก็สิเอาลองทรงนั่นล่ะลองทรงที่เพิ่นว่านั่นล่ะลองทรง
มึงไม่เข้าใจอ่ะมึงจบปอะไรวะตายไปคนนึงนะมึงดูเลยนะเศร้าซึมก็คืออธิบายเนี่ยมาเดี๋ยวผม จะใจเย็นๆสุดๆแล้วคือมึงเอาสูงแค่ไหนอ่ะมึงจิ้มเลยกูไปตา
โอเคโอเคโอเค ขอโทษขอโทษเย็นให้บ่เข้าใจนะ ขอโทษหลายๆเข้าใจแล้วบัดนี้เอาแบบหมอนี่ก็ได้ แต่แบบพอประมาณนะ แล้วช่างกระเบื้องเอาเลย ขอโทษขอโทษ มามามาตัดให้แน่เร็ว มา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 ตัดให้แน่เร็ว บ่ว่าแล้วละ
เลือกได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว มาเลย บ่ว่าแล้วละ
เป็นไงต่อ
โอ้ใช้ได้เลยอ่ะ
ส่งนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วเสร็จแล้ว
ฮะ แล้วเหรอวะ ลองทรงมันคือต่ำแท้ มันต้องเจิดขึ้นไปอีก มึงตัดยังนี่
ตัดตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้วเนี่ยรองทรงสูงอ่ะโอ้ยจะมาขึ้นนิดนิดหน่อยนิดหน่อย ตัดเป็นรองทรงกลางโอ้ยไม่ได้ข้างล่างอะไรปิดร้านแล้วเพื่อนพอดีแล้วมึง100 คน
คือมึงจะเอาทรงสูงมึงก็ไม่พูด
มึงเพิ่งกินข้าวมาใช่ไหมเฟิร์ส มา หาอะไรทำดีกว่าเว้ย
ไป ครับผม
เอ้านี่เด้ยังซะ
น้ำมันไม่แรง
น้ำหลังร้านแรงวะ
มาเร็ว ตัดผมมาตัดผมมาตัดผมมา